จากน้ำปลาขวดนี้ทำอาหารได้หลายๆอย่างนะคะ อันนี้เป็นฝอยแร้งลวกแช่น้ำปลาค่ะ แล้วก็อันนี้ปลาโอแช่น้ำปลา อันนี้เทมปุระไก่ค่ะ แล้วก็อันนี้ซุปเห็ดใส่น้ำปลา แล้วก็อันนี้มันยามาโตอิโมะขูดแล้วก็ผสมน้ำปลาค่ะ ได้เลย รสชาตินะคะ คล้ายๆกับดาชิ มีความอูมามิจากน้ำปลา แล้วก็เข้ากันกับฝอยแร้งมากเลยนะคะ เทมปุระไก่ค่ะ อร่อยเลยแหละ มันจืดไหม ไม่จืดนะ คาซึโอะแช่น้ำปลานะคะ ได้เลยค่ะ แช่น้ำปลาไว้แล้ว มันจะมีความรสสัมผัสอ่ะ มันจะหนึบหนึบหนึบ ต่อไปนะคะ มันยามาโตอิโมะ มีราดข้าว จริงๆแล้วก็ต้องมีสาหร่ายนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยเลยค่ะ มันจะความเค็มความอูมามิพอดีเป๊ะเลย ขอกินซุปนะคะ อันเนี้ยเมย์ไม่ได้ใส่ความหวานนะคะ แต่ว่าความหวานมาจากเห็ดแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไข่ด้วย แล้วก็ออกมาแบบหวานธรรมชาติ สรุปว่าใช้น้ำปลาขวดนี้ทำได้หลายๆอย่างค่ะ